ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Au Channel ค่ะวันนี้ Au Channel ทำไมมาแปลก มาแปลกมาเนี่ยมีดอกไม้ นิดนึงนะคะเข้าเทศกาลสงกรานต์นะคะเทศกาลสงกรานต์ Au Channel ไปไหนมาบ้างไปเที่ยวไหนมาบ้างก็เอาตรงๆนะคะ คือ ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ อยู่แต่ในห้องค่ะ ก็ช่วงนี้โควิดระบาดนะคะเราก็ช่วยๆกันค่ะอยู่บ้านเพื่อไม่ให้โรคกระจายออกไปนะคะ ถ้าเกิดเราติดแล้วมันก็ จะลำบากทั้งตัวเราและคนอื่นค่ะโอเคค่ะวันนี้ก็ไม่พูดมากพร่ำเพรื่อนะคะวันนี้ Au Channel ก็จะพาทุกคนมากินมะม่วงค่ะ กินมะม่วงใช่ค่ะมะม่วงชวนทุกคนมากินมะม่วงด้วยกันนะพูดแล้วก็น้ำลายไหลค่ะเดี๋ยวเราไปกินพร้อมกันเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็มะม่วงเสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้มะม่วงที่อูทำน้ำจิ้มไว้แล้วนะคะ น้ำลายไหลค่ะอันนี้ก็คือหัวหอมนะคะทุกคน เราก็ จะมากินกันค่ะ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนจะนัวกันไหมโอเคค่ะมากินกันเลยค่ะ เปรี้ยวมาก ยอด เปรี้ยว อืมเปรี้ยวฟันมาก อืม จะอร่อยมันก็อร่อยตรงหอมนะคะหอมอร่อยมากกินกับหอมอร่อยจริงๆ อืม โอเคค่ะคลิปนี้ก็ Au Channel พามามะม่วงยั่วๆนะคะแต่ไม่รู้ว่ามันยั่วหรือเปล่านะ Au Channel ก็ไม่รู้ว่ามะม่วงพันธุ์นี้มันจะเปรี้ยวขนาดนี้นะคะทุกคนใครชอบเปรี้ยวๆหรือชอบรสชาติที่มันเป็นแบบเปรี้ยวมากๆเปรี้ยวแบบแรดเอาไม่อยู่อ่ะ ก็แนะนำนะคะมะม่วงพันธุ์นี้ค่ะลูกเล็กๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ยังมีอยู่นะคะมันสดมากค่ะ เนี่ยค่ะลูกเล็กๆเนี่ยค่ะ บอกเลยว่า เปรี้ยวมาก ถ้ามันสืบพันธุ์มาจากมะม่วงแรดมันเป็นลูกของมะม่วงแรดมันก็จะแรดกว่าอีตัวแม่มัน เพราะอีตัวแม่มันมันแก่แล้ว มันก็จะหมดความแรดค่ะแต่ถ้าเป็นลูกของมะม่วงแรดก็น่าจะแรดกว่า น่าจะเป็นพันธุ์นี้ค่ะ ลูกของมะม่วงแรดแน่ๆเลย ทุกคนว่าไหมคะอูก็คิดไปตามความคิดของอูนะคะ คิดเล่นๆค่ะ <laughs> ก็คือเห็นมันแรดจ้ะก็คลิปนี้อูก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ถ้าทุกคนยังอยากให้ Au Channel มาทำอะไรให้กิน ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Au Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Au Channel แล้ว Au Channel ก็จะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ Au Channel ค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ให้ Au Channel ด้วยนะคะ มะม่วงแรด